การศึกษาคือความมั่นคงของประเทศ การศึกษาต้องสร้างให้คนไทยมีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง เข้มแข็ง มีอาชีพ มีงานทำ และมีความเป็นพลเมืองดี มีระเบียบวินัย ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อขอมีหรือเลื่อนเป็นวิทยฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ นางณัฐธิยาทองเกิด ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะผู้อำนวยการชำนาญการ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอแก่งหางแมว สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดจันทบุรี ประวัติผู้ขอรับการประเมิน นางณัฐธิยาทองเกิด เกิดเมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม 2507 ประวัติการศึกษา ระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชา การศึกษาปฐมวัย สถาบันราชภัฏเชียงใหม่ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ สาขาวิชาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการในตำแหน่งเจ้าหน้าที่ห้องสมุด ห้องสมุดประชาชนอำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2528 ตำแหน่งบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวันที่ 11 กันยายน 2541 ตำแหน่งหัวหน้าศูนย์ 1 สบอ.คลองเขื่อน จังหวัดฉะเชิงเทรา เมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม 2546 ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา กศน.อำเภอคลองเขื่อน จังหวัดฉะเชิงเทรา เมื่อวันที่ 24 ธันวาคม 2546 ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา กศน.อำเภอแก่งหางแมว จังหวัดจันทบุรี ตั้งแต่วันที่ 19 ตุลาคม 2555 รวมอายุราชการทั้งหมด 36 ปี การปฏิบัติงานและผลงานต่างๆ เพื่อรับการประเมินขอเลื่อนวิทยฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ด้านที่ 1 การปฏิบัติตนด้านวินัย คุณธรรมจริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ผู้อำนวยการณัฐธิยาทองเกิด ปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความมุ่งมั่นในหน้าที่การงาน รักษาและเสริมสร้างการมีวินัยในตนเอง ยอมรับและนับถือปฏิบัติตามกฎกติกามารยาท ขนบธรรมเนียม และแบบแผนอันดีงามของสังคม มีความตรงต่อเวลา อุทิศเวลาให้แก่ทางราชการและผู้เรียน ผู้รับบริการอย่างต่อเนื่อง มีความซื่อสัตย์สุจริตในการปฏิบัติหน้าที่ รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ และไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน เสริมสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กรและชุมชนอย่างสม่ำเสมอ มีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานเมื่อได้รับมอบหมาย มีการวางแผนในการทำงาน ตลอดจนการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ตามแผนที่กำหนดไว้ และยืดหยุ่นได้ตามความเหมาะสม เพื่อให้การทำงานประสบความสำเร็จตามที่กำหนดไว้ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อทางราชการ และยังให้ความเคารพต่อผู้บังคับบัญชา เคารพยอมรับนับถือให้เกียรติครูและเพื่อนร่วมงาน ผู้อำนวยการ ณัฐธิยา ทองเกิด มีความอุตสาหะ ขยันอดทน มุ่งมั่นเป็นแบบอย่างที่ดี และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยยึดหลักประหยัดคุ้มค่า มีประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม มีความศรัทธาและปฏิบัติตามหลักศาสนา ยึดมั่นในหลักยุติธรรม ยืนหยัดกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง เป็นธรรม และชอบด้วยกฎหมาย ไม่เคยกระทำผิดกฎหมาย ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และวางตัวเป็นกลางทางการเมือง มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย และสิ่งแวดล้อม โดยการแต่งกายด้วยชุดผ้าไทย พร้อมกับร่วมงานประเพณี และปลูกฝังจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้กับบุคลากร ผู้เรียน และประชาชนอย่างต่อเนื่อง ประพฤติปฏิบัติเป็นแบบอย่างที่ดีแก่บุคลากร ผู้เรียน และประชาชน เผยแพร่ รักษามารยาทที่ดี ขนบธรรมเนียมและแบบแผนอันดีงามของสังคม โดยยึดมั่นความเป็นผู้มีวินัยในการครองตน ครองคน ครองงาน เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของทางสถานศึกษา และหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง เช่น งานราชพิธีในวันสำคัญต่างๆ กิจกรรมพัฒนาชุมชนร่วมกับหน่วยงานราชการ โครงการที่ทางสถานศึกษาได้ดำเนินการจัดขึ้น เช่น โครงการคุณธรรมจริยธรรม โครงการวันวิชาการ กิจกรรมการแข่งขันกีฬา ได้เข้าร่วมกิจกรรมอย่างสม่ำเสมอไม่เว้นวันหยุดราชการ ผู้อำนวยการณัฐธิยา ทองเกิด ดำรงชีวิตตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด ใช้หรือให้ข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลแก่ทางราชการ ให้เป็นไปด้วยความถูกต้อง ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี เหมาะสมกับสถานภาพและตำแหน่งหน้าที่ วางแผนการใช้จ่ายอย่างประหยัด มัธยัสถ์ และอดออมอยู่เสมอ ส่งเสริมและสนับสนุนให้บุคลากรนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปเผยแพร่โดยการสอดแทรกเข้าไปในกิจกรรมการเรียนการสอนของผู้เรียน และให้ความรู้ให้กับประชาชน โดยการฝึกอบรม ฝึกทำกิจกรรม และศึกษาดูงานเป็นต้น ผู้อำนวยการณัฐธิยา ทองเกิด เป็นสมาชิกที่ดี สนับสนุนหรือร่วมกิจกรรมของวิชาชีพ และทางวิชาการอย่างสร้างสรรค์ ศึกษา ค้นคว้า ริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆมาใช้ในงานพัฒนาวิชาชีพ เป็นผู้นำทางวิชาการในวงการวิชาชีพ ที่รักษาชื่อเสียง ปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ และยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นที่ยอมรับและมีส่วนร่วมรณรงค์และเสริมสร้างผู้อื่น เสริมสร้างและปลูกจิตสำนึกที่ดีแก่ผู้เรียน ชุมชน สังคม และได้รับการยกย่องชมเชย ประพฤติปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพและแบบแผน ปฏิบัติตนในการรักษาความสามัคคี มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงานองค์กรและชุมชน รักษาความสามัคคีในหมู่คณะเสมอเข้าร่วมและให้ความร่วมมือกับกิจกรรมของทางสถานศึกษาหน่วยงานอื่นๆ เช่น กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา กิจกรรมวันสำคัญเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ ไม่ว่าจะเป็นช่วงวันหยุดราชการ ร่วมบริจาคทรัพย์ ร่วมแสดงความยินดีกับบุคลากรที่ได้รับรางวัล ร่วมกิจกรรมกีฬากับหน่วยงานราชการ ร่วมกิจกรรมสังสรรค์ปีใหม่กับบุคลากรร่วมเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับบุคลากร ให้ความเสมอภาคกัน มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และมีจิตอาสาแก่ชุมชนอยู่เสมอ สนับสนุนกำลังใจ กำลังกาย และกำลังทรัพย์ เอื้อประโยชน์ต่อชุมชนอย่างสม่ำเสมอ เช่น กิจกรรมงานกีฬาสัมพันธ์ชุมชน กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ผู้อำนวยการณัฐธิยา ทองเกิด เอาใจใส่ถ่ายทอดความรู้ ส่งเสริมการแสวงหาความรู้ โดยไม่บิดเบือนปิดบังหวังสิ่งตอบแทน เอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียนและผู้รับบริการอย่างเต็มความสามารถอย่างสม่ำเสมอ และเท่าเทียมกัน ศึกษาค้นคว้าริเริ่มสร้างสรรค์นวัตกรรม ในการพัฒนางานในหน้าที่อยู่เสมอ ประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ และแบบแผนพฤติกรรมตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ จนได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ มีจิตอาสาสาธารณะและมุ่งประโยชน์ต่อส่วนรวม สิ่งที่ภูมิใจในการเป็นผู้บริหาร ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ได้พัฒนาตนให้มีคุณธรรม มีสุขภาพดีทั้งกายและใจ รวมทั้งเพิ่มพูนความรู้ความสามารถในการบริหารงาน อุทิศตน มีความเสียสละและมีความซื่อสัตย์ต่อตนเอง ไม่ทำให้วิชาชีพเสื่อมเสีย ไม่ทำธุรกิจที่อาศัยอำนาจหน้าที่ของตนเอง รักษาและใช้ทรัพยากรส่วนรวมของสถานศึกษาอย่างประหยัดคุ้มค่าและมีประสิทธิภาพ ด้านที่ 2 ความรู้ความสามารถ ส่วนที่ 1 การเป็นผู้มีความรู้ความสามารถในการบริหารจัดการสถานศึกษา ผู้อำนวยการณัฐธิยาทองเกิด ได้มีการวางแผนในการบริหารจัดการสถานศึกษาดังนี้ 1. การวางแผนพัฒนาการศึกษา ได้วางแผนพัฒนาการศึกษาของศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอแก่งหางแมว ได้จัดทำแผนพัฒนาการศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายการศึกษา และครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ซึ่งผ่านการตรวจสอบและเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา ดำเนินการตามแผนพัฒนาการสถานศึกษา มีการประชุมทำคำสั่งมอบหมายผู้รับผิดชอบ ดำเนินการตามโครงการหรือกิจกรรมที่กำหนด สรุปผลการดำเนินงานในแต่ละโครงการกิจกรรม และนิเทศติดตามรายงานผลโครงการหรือกิจกรรมอย่างครบถ้วน 2. การจัดโครงสร้างการบริหารกิจการสถานศึกษา มีการจัดโครงสร้างการบริหารที่เป็นระบบ สอดคล้องกับหลักการกระจายอำนาจ และเป้าหมายของสถานศึกษา มอบหมายงานให้แก่บุคลากรตามภารกิจ จัดสรรทรัพยากรสนับสนุนการดำเนินงาน และจัดให้มีระบบควบคุมภายในสถานศึกษา 3. การบริหารวิชาการ มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โครงการ กิจกรรม ให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและชุมชน ซึ่งผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษา นำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริง จัดกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ วัดและประเมินผลด้วยวิธีการที่หลากหลายตามความเหมาะสม พัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีแห่งการเรียนรู้ทางการศึกษา จัดทำระบบประกันคุณภาพทางการศึกษา เพื่อเตรียมประเมินภายในและการประเมินภายนอก เผยแพร่ประชาสัมพันธ์การจัดโครงการ กิจกรรมของสถานศึกษา และเผยแพร่ผลการประเมินคุณภาพ และนำผลการประเมินไปปรับปรุงในปีการศึกษาถัดไป 4. การบริหารงบประมาณ จัดทำสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการใช้งบประมาณ โดยขอความเห็นชอบจากผู้บังคับบัญชา ชี้แจงและมอบหมายงานให้ผู้รับผิดชอบ ระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ใช้งบประมาณตามกรอบวัตถุประสงค์ถูกต้องตามระเบียบ มีการควบคุมและตรวจสอบภายใน รายงานการใช้งบประมาณเป็นปัจจุบัน 5. การบริหารงานบุคคล มีการจัดระบบบริหารงานบุคคล สอดคล้องกับนโยบาย กฎระเบียบข้อบังคับ หลักเกณฑ์ และวิธีการตามที่กคศ.กำหนด พัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ส่งเสริมและสนับสนุนให้เข้าศึกษา ฝึกอบรม ศึกษาดูงาน ทำงานวิจัย และเข้าร่วมการประชุมต่างๆ เผยแพร่ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ผลงาน เพื่อเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์ในการทำงาน 6. การบริหารทั่วไป มีการพัฒนาอาคารสถานที่ และสภาพแวดล้อม เน้นการบำรุงรักษา และใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพ และปลอดภัย มีการบริหารกิจการองค์กรนักศึกษา เครือข่ายผู้ปกครอง จัดกิจกรรมระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน บริหารงานธุรการและงานสัมพันธ์ในชุมชน 7. การเป็นผู้นำด้านนวัตกรรม การบริหารการศึกษา มีการใช้นวัตกรรมการบริหารการศึกษา และคิดริเริ่มนวัตกรรม การบริหารการศึกษา โดยได้ส่งเสริมให้ครูผู้สอนเข้ารับการฝึกอบรมการใช้งาน Google Classroom เพื่อมาใช้ในการแก้ไขปัญหา การไม่มาพบกลุ่มของนักศึกษา และแก้ไขในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ให้ผู้เรียนได้มีกิจกรรมการเรียนการสอนออนไลน์ โดยที่ผู้เรียนจะได้เรียนเนื้อหาครบถ้วน ตามวัตถุประสงค์การเรียนรู้ในแต่ละรายวิชา และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน โดยจัดติวเข้มก่อนสอบให้กับผู้เรียน ส่วนที่ 2 การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในการบริหารจัดการสถานศึกษา ผู้อำนวยการณัฐธิยาทองเกิด มีการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยวิธีการต่างๆ เพื่อให้เกิดความรู้และทักษะเพิ่มขึ้น มีการประชุมอบรมสัมมนาทางวิชาการ ศึกษาเอกสารทางวิชาการ ศึกษาค้นคว้าสื่อ และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการ ประมวลความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาวิชาการและวิชาชีพ โดยการเป็นวิทยากรให้ความรู้ และมีการเผยแพร่เอกสารวิชาการ ให้ความร่วมมือทางวิชาการและวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ ด้านที่ 3 ผลการปฏิบัติงาน ผู้อำนวยการณัฐธิยาทองเกิด ได้บริหารงานโดยใช้เทคนิคการควบคุมคุณภาพ โดยใช้วงจร PDCA มาช่วยในการปฏิบัติงาน ผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ย้อนหลัง 2 ปี ทำให้ผลงานที่เกิดกับผู้เรียน บุคลากร สถานศึกษา และชุมชน มีผลปรากฏดังนี้ ด้านผู้เรียน เกียรติบัตร รางวัล และสิ่งที่ภาคภูมิใจที่เกิดกับผู้เรียน และอื่นๆ มีดังนี้ ผลการพัฒนาที่เกิดกับผู้เรียน สรุปผลรวมค่าเฉลี่ยระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น มัธยมศึกษาตอนปลาย เปรียบเทียบปีการศึกษา 2562 และปีการศึกษา 2563 ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาในวิชาหลักที่เพิ่มขึ้นทั้ง2ปีการศึกษา คิดเป็นร้อยละ 19.7 ผลการทดสอบ O-NET หรือ NT หรือผลการทดสอบอื่นๆของระดับชาติ ในระดับชั้นสูงสุดของสถานศึกษา 2 ปีการศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ผู้เรียนมีผลการทดสอบในระดับที่เพิ่มขึ้นทั้ง 2 ปีการศึกษาที่บวก 1.41 ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกโรงเรียน NNET มีผู้ทดสอบได้คะแนนเต็ม 100 คะแนนจำนวน 2 คน คือ 1. นางสาวรุ่งห้วยใหญ่ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ได้คะแนนเต็ม 100 คะแนน ในวิชาสุขศึกษาพละศึกษาของภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 2. นางสาวอินทิราใจดี ได้คะแนนเต็ม 100 คะแนน ในวิชาสุขศึกษาพละศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายของภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 นายธวัชชัย รอดจากทุกข์ ได้รับการคัดเลือกเป็นเมล็ดพันธุ์กตัญญู ตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ในพิธียกย่องเชิดชูเกียรติ และประกาศนามองค์กรระดับบุคคลต้นแบบแห่งความดี งานวันคนดีศรีแผ่นดินจังหวัดเพชรบุรี นางสาววรุณยุภาพรหมนัสและนายอาทิตย์อ้วนละไม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดโครงงานส่งเสริมการอ่านของนักศึกษากศน.จังหวัดจันทบุรี ในงาน 2 เมษายน วันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี วันรักการอ่านเมืองจันทร์ เมืองนักอ่านประจำปี 2562 ด้านบุคลากร เกียรติบัตร รางวัล และสิ่งที่ภาคภูมิใจที่เกิดกับบุคลากร ผลการพัฒนาคุณภาพในการบริหารจัดการสถานศึกษา ผู้อำนวยการณัฐธิยาทองเกิด ได้ให้ความสำคัญกับประสิทธิภาพ ประสิทธิผลของการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยมีการส่งเสริม พัฒนาครูและบุคลากรอย่างต่อเนื่อง ให้เป็นไปตามเกณฑ์มากกว่าปีละ 20 ชั่วโมงต่อคน บุคลากรจะได้เข้ารับการพัฒนาตนเอง เพื่อนำผลการพัฒนามาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์กับผู้เรียน ประชาชน ชุมชน และสถานศึกษา โดยให้ความสำคัญต่อคุณภาพของผู้เรียน มีการติดตามกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ในด้านการจัดกระบวนการเรียนรู้ของบุคลากร ผลการพัฒนาที่เกิดกับสถานศึกษา ผู้อำนวยการณัฐิยาทองเกิด ได้ให้ความสำคัญในการพัฒนาประสิทธิภาพของการบริหารจัดการและการพัฒนาสถานศึกษา โดยมีการจัดโครงสร้างการบริหาร มีคณะกรรมการสถานศึกษา มีหน้าที่ในการให้คำแนะนำในการดำเนินงาน ให้ความเห็นชอบในแผนปฏิบัติการและรายงานผล ผู้อำนวยการณัฐธิยาทองเกิด ได้บริหารงานบุคคล ดำเนินงานด้วยหลักธรรมาภิบาล ยุติธรรม มีประชาธิปไตย เน้นการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม ส่งเสริมให้บุคลากร ประพฤติปฏิบัติตนอย่างมีคุณธรรม ตามระเบียบวินัยจรรยาบรรณของวิชาชีพ จนเป็นที่ยอมรับในการบริหารงาน ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ ผลการพัฒนาที่เกิดกับชุมชนและท้องถิ่น ผู้อำนวยการณัฐธิยาทองเกิด ได้ให้ความสำคัญกับการจัดการศึกษาในด้านต่างๆให้กับคนในชุมชน เพื่อให้ชุมชนเกิดการพัฒนาการเรียนรู้ทักษะต่างๆ โดยให้บุคลากรทำการสำรวจและวิเคราะห์ความต้องการของคนในชุมชน เพื่อจัดการศึกษาที่เหมาะสมให้กับคนในชุมชน ทั้งด้านการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย โดยมีการพัฒนาหลักสูตร ให้มีความสอดคล้องกับสภาพชุมชนสังคม และความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย โดยผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษา เช่น การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน หลักสูตรระยะสั้น การศึกษาตามแนวหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นต้น ทำให้ชุมชนเกิดการพัฒนามีความรู้ มีอาชีพ สร้างรายได้ ลดรายจ่าย และสามารถพึ่งพาตนเองได้ จากการทุ่มเท มุ่งมั่น และตั้งใจ ในการปฏิบัติงานอย่างเต็มศักยภาพ อุทิศเวลา ความรู้ความสามารถอย่างเต็มกำลัง ตลอดจนพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้งานที่รับผิดชอบประสบผลสำเร็จ ผู้อำนวยการณัฐธิยาทองเกิด หวังเป็นอย่างยิ่งว่า จากผลการปฏิบัติตน และการปฏิบัติงานอย่างมีคุณภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่น ความทุ่มเทในการบริหารจัดการสถานศึกษา จะช่วยส่งผลอันดี ให้ประจักษ์ต่อสายตาคณะกรรมการทุกท่าน และขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้เกียรติมาประเมินและแนะนำด้วยไมตรีอันดี ขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติ และพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น เพื่อให้เกิดผลดีแก่ผู้เรียน ประชาชน บุคลากร และสถานศึกษา ซึ่งจะเป็นเยาวชนที่ดีของชาติต่อไป